สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการปูพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับเดินทางมาที่วัดพนัญเชิงนะครับตรงคุ้งน้ำที่แม่น้ำป่าสักนะครับ ปกตินะครับตอนนี้มาเนี่ยค่อนข้างจะประมาณสัก5ชั่วโมง6ชั่วโมงนะครับเพิ่งจะถ่ายได้นะครับผมเนื่องจากระดับน้ำนะครับที่มันขึ้นสูงนะครับ เลยทำให้ทางวัดนั้นปิด ประตูนะครับทาง ที่จะลงมาให้อาหารปลานะครับทุกช่องทางนะครับผมมาตั้งแต่10โมงนะครับ ประมาณ10โมงนิดๆนะครับ แล้วก็คอยนะครับผม จน ช่วงประมาณบ่ายสองนะครับ ประมาณบ่ายสอง เขาเปิดประตูนะครับวันนี้ผมก็เลยได้ลงมาถ่ายเรือโยงนะครับ2ลำนะ คู่หน้านะครับ เป็นเวลา5ชั่วโมงกว่า6ชั่วโมงนะเก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผมนี่เป็นเรือโยงหน้านะครับ2ลำลำจิ๋วนะ นี่ลำจิ๋วสีฟ้าคู่นี้นี่ ประทับใจนะครับคู่นี้เคยประทับใจนะครับนี่วันนี้มาใน หน้าน้ำร่องน้ำ ป่าสักนะครับโอ้โหดูควันขโมงมาเลย นี่คือการประคองนะครับ ปล่อยเรือตามกระแสน้ำมานะเร่งบ้างส่งคันเร่งไปบ้างนะครับ แล้วก็ ประคองเรือนะครับ เพราะว่ากระแสน้ำแรงมากนะครับน้ำขึ้นสูงมากนะครับตอนนี้สูงมากเลยนะครับ ทำให้บางทีนี่การเดินเรือของพี่ๆนี่ค่อนข้างลำบากนะครับถ้ายิ่งเป็นช่วงสะพานเนี่ยมีติดกันด้วยนะครับต้องดูระดับน้ำนะครับเพราะน้ำสูงมาก คู่นี้นะครับผมบอกแล้วนี่ขนาดแค่ตรงประคองมาครับดูนะครับเขาปล่อยเรือเอียงสวยงามนะครับคู่นี้มาเป็นคู่เลยดูเข้าคู่ลำมาเลยนะครับสวยเลยนะครับ บรรยากาศพิ้วๆแบบนี้นะไหลลื่นๆแบบนี้นะ คู่นี้นะครับผมชอบจริงส่วนตัวนะผมชอบนะครับดูนะครับ นี่ผ่านหน้าขนาดผ่านหน้ามาเรือยังจิ๋วอยู่เลยนะจิ๋วแต่แจ๋วจริงๆคู่นี้ ลากเรือโป๊ะนะครับบรรทุกสินค้าหนักปริ่มมาเลยนี่ดูนะครับ พี่คู่นี้นี่เขาตีลำคู่ลำมาสวยเนาะ สวยนะครับเรือก็สวยนะครับ แล้วก็เชือกนี่ เชือกเนี่ยค่อนข้างจะโอ้โหทนทานทรหดมากนะครับเพราะดูนะครับใช้เชือกกับเรือ2ลำนะครับเรือโยงหน้า2ลำนะครับลากเจ้าโป๊ะเรือโป๊ะสินค้ามาเนี่ยนะครับเป็นพันๆตันนะต่อช่วงนะแล้วมันต้องกี่ช่วงลำเข้าไปนะครับนี่ครับเดี๋ยวพอถึงช่วงนี้นะนี่ดูนะครับ ช่วงนี้นะพี่เขาจะประคองแล้วค่อยๆเร่งเดี๋ยวพอเขาเร่งนะเขาเอนทางฝั่งหักพวงมาลัยมาซ้ายนะครับโอ้โหแล้วก็เข้าน้ำแบบนี้นะครับดูนะครับเห็นไหมครับเอียงไปแบบนี้นะครับมันสวยงามนะครับดูนะครับ ไหลไปกับกระแสน้ำเลยนะโอ้โหเป็นภาพที่คู่นี้สวยงามประทับใจนะครับดูครับดูการเข้าโค้งของพี่เขาเสียงเครื่องนี้ไม่ต้องห่วงนะครับจิ๋วแต่แจ๋วพละกำลังสุดฤทธิ์นะครับดูนะครับ ควันขโมงเลย เสียงเครื่องเทอร์โบดังๆนี่นะครับนี่เอาแล้วพอถึงช่วงนี้ช่วงเร่งแล้วดูนะครับดูความดูโค้งนะครับ ดูกาบเรือเลยฮะเห็นไหมกาบเรือมันเสมอน้ำไปนะครับ แล้วเขาหมุนพวงมาลัยไปทางซ้ายนะครับ แล้วเอียงไปตามกันนะพร้อมกันนะครับ เราเป็นคนดูนะครับคนเชียร์นะครับ คนลุ้นคนให้กำลังใจนี่เห็นภาพแบบนี้แล้วสวยงามนะครับแล้วฝั่งนู้นนะครับเป็นวัด บางกระจักนะครับแต่ว่าตอนนี้ตรงนั้นก็ไปไม่ได้เหมือนกันน้ำท่วมแล้วนะครับ ดูนะครับโอ้โหแล้วภาพเอียงผ่านวัดนี้ไปนะครับน้ำเยอะๆแบบนี้โอ้โหภาพมันสวยงามครับเร่งเครื่องส่งขึ้นไปแล้วนี่ครับเห็นไหมครับ พอเข้าโค้งกาบซ้ายโอ้โหดูครับกาบซ้ายของเรือทั้งสองลำนะครับ คู่น้ำไปเลยโอ้โหสวยงามครับ ส่งพี่เขาหลุดน่านน้ำนี้แล้วเขาจะเร่งสุดฤทธิ์แล้วครับเพราะว่ามันเป็นทางตรง นี่ครับหลังโค้งนี้นะครับเป็นทางตรงเดี๋ยวฟังเสียงเอานะครับกระหึ่มลั่นแน่นอนนะครับเพราะพี่เขาจะใช้พละกำลังเพื่อจะลากขบวนนี้นะครับให้เข้าผ่านส่วนตรงปลายขบวนนี้นะครับก็จะมีเรือโต่งนะครับ เป็นโต่งท้ายนะอีกหนึ่งลำนี่ลำนี้เป็นพระเอกเลย ของการจะให้เรือโป๊ะมันเลี้ยวเข้าไปเนี่ยดูนะครับขวางลำเลยนะครับแล้วดึงครับ ดึงนะครับ ออกแรงนะครับส่งแรงให้เรือเนี่ยพละกำลังเรือมหาศาลดูครับเสียงเครื่องคำรามแล้วเทอร์โบดังๆนะครับดูนะครับเพื่อที่จะเบนเรือหางของเรือโป๊ะเนี่ยนะครับ ไม่ให้มันฟาดขึ้นไปทางฝั่งวัดฝั่งนู้นนะครับดูนะครับแล้วให้มันเข้ามาในร่องน้ำให้ได้นะครับดูนะครับข้างหลังนี่ สุดยอดครับดูครับยกเครดิต ให้ข้างหลังด้วยนะครับผมให้โต่งท้ายด้วยนะครับดูลำเดียวนะ ลำเดียวดึงสุดฤทธิ์ ดูนะครับเสียงดังๆแบบนี้คำรามแบบนี้พี่เขาลำเดียวครับทักษะความสามารถล้วนๆครับบวกกับประสบการณ์นะครับแล้วก็การประสานงานทั้งหมดนะครับเขาก็มีวิทยุ ไว้สื่อสารกันนะครับแล้วก็วางแผนกันมาดูนะครับเข้าร่องนี้ เป็นที่เรียบร้อยแน่นอนแล้วนะครับแต่พี่เขายังไม่ได้ปล่อยเรือออกนะครับ เพราะว่าให้ต้องเอาให้จบครับพี่ถึงจะปล่อยนะครับดูนะครับ นี่นะครับเอาอยู่แล้วนะครับ ลำเดียว โต่งท้ายแต่เอาอยู่โอ้โหแล้วเข้าสวยด้วยนะลายมันสวยด้วยนะครับ ดูนะครับแล้วเป็นภาพบรรยากาศนิ่งๆแบบนี้นะ ปล่อยไปกับสายน้ำนะครับโอ้โห วันนี้ผม6 ชั่วโมงกับการรอคอยผมว่าประทับใจนะครับส่งพวกพี่ๆเขาให้สุด ของจอผมก่อนนะครับ นี่แหละครับเป็นบรรยากาศที่ผมเก็บมาให้นะครับ ขอให้พี่ๆเดินเรือนะครับนำส่งสินค้าเข้าพระนครโดยสวัสดิภาพนะครับขอบารมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงคุ้มครองนะครับปกปักรักษาครับแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้า ไปกับผมนะครับกับปูพระเครื่องครับวันนี้กับสวัสดีครับ